ครับ สวัสดีครับ ผมช่างอ้อมบ้านโป่งนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการใช้นะครับ เครื่องปรับองศา camshaft นะครับ อันนี้ก็ที่ผมทำมาผมจะมี jig ให้นะครับ สองรุ่นนะครับใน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 ชุดนี้ครับ ก็คือเป็นของเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ ไฟเลี้ยวบังลมคาบูใช้ตัวเดียวกันได้นะครับ แล้วก็จะเป็น ร้อยสิบ ไอ นะครับ ร้อยสิบ ไอ อีกหนึ่งชุดนะครับ ร้อยสิบ ไอ ดิวซูเปอร์คัพนะครับ ใช้กันได้นะครับ ก็ เรามาดูครับว่าในชุดที่ผมทำมาใช้ในการปรับองศา camshaft มีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกก็คือจะมีชุดมอเตอร์นะครับ แล้วก็หินนะครับ หินอันนี้จะเป็นหินที่ผมใช้ในเครื่องเจียแคมนะครับ เป็นเบอร์พิเศษนะครับ จะค่อนข้างละเอียดนะครับ เจียมาผิวมันก็จะเงาเลยนะครับ แล้วก็ต่อมาอันนี้ก็จะมีที่กรีดหินนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือวิธีการใช้คือติดตั้งเข้าไปใน jig นะครับ jig ของ cam ได้เลยนะครับ แล้วก็ตั้งให้หน้ามันตรงนะครับ จะใช้เวอร์เนียวัดก็ได้ หรือจะเล็งด้วยสายตาก็ได้ครับ แล้วก็ทำการกรีดหินนะครับ เราต้องการกรีดหน้าหินให้มันลงไปเท่าไหร่ ให้มันเรียบเท่าไหร่เราก็ปรับมีขาปรับตัวนี้นะครับ ขาปรับนะครับ ถ้าเราต้องการให้มันลงเยอะเราก็ปรับลงไปนะครับ ให้มันเยอะแล้วก็มีขาด้านนี้ที่ใช้ในการยันนะครับ ยันไม่ให้ไม่ให้ jig มันขยับนะครับ เนี่ยถ้าเกิดเรายันสองข้าง jig มันก็ไม่ไปไหนนะครับ มันก็จะเราก็สามารถกรีดหินได้เลยนะครับ มันก็จะนิ่งแล้วก็จะตรงนะครับ ที่ผม test มามันตรงนะครับ ก็คือหน้าหินจะตรงแล้วก็เรียบนะครับ เราต้องการให้ละเอียดแค่ไหนเราก็อยู่ที่มือเราครับ เราก็กรีดช้าๆหรือกรีดเร็วๆเลยก็ได้ครับ อันนี้แล้วแต่แล้วแต่ เพื่อนๆเลยนะครับ ว่าชอบแบบไหนนะครับ แล้วก็หลังจากที่เรา กรีดหินไปแล้วเราก็ถอดนะครับถอด ตัวกรีดหินออกนะครับ เราก็สามารถถอดได้เลยนะครับ น็อตตัวเดียวนะครับ ง่ายต่อการถอดนะครับ เนี่ย ถอดแล้วหลังจากที่เราถอดแล้วก็ เราก็ ใช้จิ๊กนะครับในการปรับองศานะครับของ camshaft นะครับ อยู่ที่ว่าเรานะครับจะใช้ องศาประมาณไหนนะครับ ถ้าเราวัดองศาแคมเป็นนะครับ เราก็สามารถที่จะปรับองศาของ camshaft ได้ ตัวนี้เป็นตัวล็อกจิ๊กนะครับ ว่าเราต้องการปรับเยอะปรับน้อยก็ใช้ล็อกนะครับ ใช้ใช้ตัวนี้เป็นตัวล็อกจิ๊กได้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ camshaft อันนี้เป็นรุ่นของเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับผมถอดมาจากฝาสูบนะครับ แล้วผมก็จะทำการใส่เข้าไปเลยครับในจิ๊กอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องกรอกปืนออกนะครับใส่เข้าไปนะครับตัวนี้ผมจะทำค่อนข้างตึงนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าลูกค้าบางคนนะครับ ลูกปืนเนี่ยเขาไปเจียมานะครับเขาต้องการให้มันหลวมผมก็เลยทำจิ๊กตัวนี้ให้มันแน่นๆแต่ว่าสามารถใช้มือกดลงไปได้นะครับเนี่ยกดลงไปแค่นี้ก็พอแล้วก็ทำการ ปรับองศาของ camshaft ได้เลยนะครับเราต้องการปรับ มุม ไอ ดี มุมไม่เสีย overlap ก็ตามใจช่างเลยนะครับว่าต้องการ ดีไซน์ camshaft แบบไหนเปิดปิดกี่องศานะครับก็สามารถปรับเจียเองได้ตามความต้องการเลยนะครับ อันนี้ก็ผมมารีวิวนะครับให้ดูเบื้องต้นว่า เครื่องปรับองศา camshaft นะครับก็จะมีชุดมอเตอร์หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ชุดแท่นปรับนะครับอันนี้ผมก็จะเป็นพ่นสี power coat นะครับโดนน้ำมันได้นะครับเป็น power coat หมดเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ แล้วก็ จิ๊กที่ใช้ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ มีขาจับจิ๊กให้พร้อมนะครับแล้วก็มี ช่องเก็บ เก็บจิ๊กด้วยนะครับนี่ครับสามารถเก็บจิ๊กเก็บอะไรของ camshaft เข้าไปในช่องนี้ได้ด้วยนะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับก็มีราคานะครับพิเศษให้สำหรับ ลูกค้าครับที่อยากเป็น มือใหม่ในการเจียแคมนะครับเป็นมือใหม่ในการปรับองศาของ camshaft นะครับก็ สามารถติดต่อมาได้นะครับทาง Facebook ก็ได้นะครับหรือทางเพจนะครับ PR.racing Shop นะครับแล้วก็ทางเพจ PR.racing Thailand นะครับหรือทางช่อง YouTube นะครับ PR.racingchannel นะครับผมช่างอ้อมบ้านโป่งครับ สวัสดีครับ